เฮ้ยนั่นมันรถมอเตอร์ไซค์บังคับนี่หว่าเฮ้ยโอ้โหดูสิโอ้โหโคตรแรงอ่ะ ว้าว โคตรแรง โอ้ย เฮ้ยนี่มันรถมอเตอร์ไซค์บังคับโอ้โหที่ทุกคนเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยแล้วกัน โอ้ว้าวทุกคนโคตรเท่เลยว่ะสีแดงโคตรเท่อะครับน้อนๆนะสีแดงอะครับน้อนๆแกะเลยแล้วกัน โอ้นี่เขาจะแถมไอ้นี่มานะครับจะเป็นแบตกับเอ่อสายชาร์จแบแบ โอ้ว้าวนี่จะเป็นรีโมท อะไรวะเนี่ย อ๋อมันมันสลับทางได้นะทุกคนว่าใครถนัดซ้ายหรือใครถนัดขวานะส่วนทานทานเดี๋ยวไขควงฉันอยู่ไหนวะเนี่ยควงฉัน ไขควงฉันอยู่ไหนอ๋อ เอาเอาให้ตายเถอะไขควงฉันอยู่ไหนไขควงอยู่ไหน ไขควงเอาเจอละ คู่ใส่สอง เอ สองก้อนนะครับ มาแล้วมาดูในส่วนของรถกันบ้างอ่าแล้วมันแกะไงวะเนี่ย โหเขาแพ็คมาดีมากเลยอะแต่เขาก็ไม่ได้จ้า โอ้แกะยากจังวะ โอ้โหรู้สึกว่าเขาจะให้ stand มาด้วยนะครับ นี่แถม stand มาด้วยว่ะทุกคนโคตรเท่เดี๋ยวเอาลวดออกก่อนโอ้โหมินิมากอะทุกคนดูดิผมคิดว่ามันจะใหญ่นะ
ก็มีอาจารย์
เช็ดกูเท่โอ้โหเออเขาเท่ครับน้องๆแล้วลองใส่แบตดูซิโอ้นี่แบตก็น้อยจิ๋วเล็กๆเลยนะครับผมนี่แบต สามจุดเจ็ด เลยนะโอ้มันน่าจะใส่ตรงนี้เปล่า โอ้ใช่จริงด้วยครับนี่ใส่ตรงนี้เลยนะมันจะมีช่องตรงนี้ไปเลยได้แล้วได้แล้วปั๊บเรียบร้อยโอเคยัดสายเข้าไปครับใส่น็อตเข้าไปอ่าใส่น็อตเข้าไปเลย โอเคขันให้แน่นหนาแล้วที่เปิดมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย อ๋อนี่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 มันจะมีตรงตูดนี่นะดูดูมันจะมีตรงตูดสีแดงๆเห็นปะเชดเปิดเข้าไปเลย ปั๊บไปตั้ง stand ก่อนเปิดรีโมท เฮ้ย เฮ้ยวิ่งเองเลยว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาลองไปเดี๋ยวเราจะลองไปเล่นข้างนอกกันนะทุกคนปะ let's go
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh.
มาดูกันมาดูกันไป let's go เชฟ
เชดโคตรแรง
เชฟคนแรงไปไหนแล้ววะเนี่ยเทวดาตัวนี้น้อยล้อยกล้อ
โอ้ โอ้สะบัดสะบัด
เทวดาตัวน้อยครับ วะ
โอ้ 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 เทวดาตัวน้อยๆโอ้ เฮ้ย
เฮ้ย เรียบร้อย
เฮ้ย
เฮ้ย เออ ไป เทวดาตัวน้อย Let's go เอา
โอ้
Go let's go โอ้ย เอาเอา
โอ้ อ้าว
เอา
อ้าว
เอา เอา
หายวับ
เดี๋ยวจะลองเอาไปเล่นแบบที่กว้างๆดูนะครับผม โคตรเท่ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ไป อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยไป let's go อ้าว go
โอ้โอ้ตีลังกานะ
ถนนมันเรียบเลยหาไป
พี่ชิง
พี่
อี เอฟ ซี นะ
ซีนะ เอฟ ซี นะ
<laughs> เทวดาตัวน้อยๆ
เทวดาตัวน้อยๆ โอ้นี่อะไรเนี่ย
อี
เย็ดเย็ดเย็ดีเย็ดเย็ดอะไรวะเนี่ยอะไร
อ โอ้ โอ้โห ของเล่นบางชิ้นมันเล่นไม่ได้
เอาละครับไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ
โอ้ โอ
โอ้ เทวดาต้อนนี้น้อย
โอ้ เบาๆอ่ะ เหมือนบิ๊กไบค์จริงเลยอ่ะ
ต้องแบบ ถนนโล่งๆไอ้ถนนเรียบๆอ่ะ
ถนนดำอ่ะ
บ้า มันลงไปมันก็เจอหินเลย
ใช่
มันไม่ได้อ่ะ
ทั้งที่ดีก็ถ่ายตอนตีหนึ่งที่ไม่มีรถอ่ะ โอ้
มาแล้ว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 มาว่ะมาว่ะ
กูจะสงสารคนเดียวหรือกูจะสงสารคนเล่นมันเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมาว่ะมาว่ะ เฮ้ยมาว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมาว่ะ
เออ
เราไปถนนนู่นไหม สนามไอ้สนามกลางบ้านอะต้นโน่นเหรอ
เออที่มันโนนลงไปนะ
ไป let's go ตรงนี้นะ
โอ้
มาลองลองลอง นี่หมดสโลอะไรทุกอย่างไป let's go
ว้าว โอ้
เดี๋ยวลองปรับโหมดใหม่
เฮ้ย smooth
เอา เอา
smooth
เอา
เตอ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 
อะไร อะไรวะ
เตอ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 
อะไรวะ กลัวเบ็ดหมด
แล้วก็เหมือนแบบเฮเฮเฮตอนขับรถมาเนี่ย
เอาแบตหมด โอ้แบตหมดว่ะ
เบมากเลยครับ
คนก็น่าจะถอดออกได้นะโอเคแต่ว่าคนก็เท่ดีอยู่นะโอเคใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับ
You spread love me with you again. It's the time of the battle when I see you walking. เป็น เอาเอา เอาไอ้ ไอ้ ไอ้ไอ้ ไอ้ ไอ้ มีบ่ไอ้ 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 มีบ่ไอ้มีบ่ ไอ้มีบ่ มีบ่ไอ้